สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคนนะเจ้าวันนี้ ข้าเจ้าก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมการผลิต ต้นกล้านะเจ้าแบบครบวงจรนะเจ้าสาเหตุที่เราต้องเพาะต้นกล้านี่นะเจ้าก็เพราะว่า ถ้าเมล็ดราคาแพงๆเนี่ยเราบ่สามารถที่จะเอาไปหว่านลงในแปลงได้เลยนะเจ้าอย่างเช่นเมล็ด ผักกะหล่ำนะเจ้ากะหล่ำปีเนี่ยนะเจ้ากะหล่ำปีหัวใจเนี่ยสิบกรัม เวลาเราไปหว่านเนี่ยมันจะเหลือสักกี่ต้นนะเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาฝึกหว่านก่อนแล้วก็ ย้ายต้นกล้าลงในถาดนะเจ้าซึ่งก็จะทำให้ ต้นกล้าเนี่ยมีคุณภาพดี งอกสม่ำเสมอแล้วก็สามารถที่จะคัดเลือกลงไป ใส่ในถาดนะเจ้าแล้วก็ ดูแลรักษามันนะเจ้าตั้งแต่หลังจากที่เขาจิ้มก้าเสร็จแล้วเขาก็ เอาไว้ในร่มสองคืนนะเจ้าสองคืนหรือสองวันก็ได้พอมันตั้งตัวได้เขาก็จะเอามาตากแดดนะเจ้า เสร็จแล้วเขาก็ดูแลรักษารดน้ำวันละครั้งถ้ามันโตมาแหมน้อยก็วันละสองครั้งนะเจ้าก็คือเช้ากับ บ่ายนะเจ้า หลังจากนั้นเขาดูแลรักษาเนี่ยก็ ถ้ามันขาด เขาก็ต้องให้ธาตุอาหารกับพืชนะเจ้า แล้วก็เขาก็จะได้ ต้นกล้าที่มีคุณภาพ ดีนะเจ้า ซึ่ง อายุการปลูกของต้นกล้าแต่ละชนิดเนี่ยก็จะบ่เต้ากันนะเจ้าถ้าเป็นผักสลัดเนี่ยผักสลัดทั่วไปนี้ก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันส่วนผักคะน้าฮ่องกงหรือเคลนี่ก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันและส่วน มะแตงนะเจ้า มะแตงหรือตระกูลแตงทั้งหลายนี่นะเจ้าก็ประมาณ สามวันนะเจ้าสิบห้าถึงสามวันก็สามารถที่จะปลูกได้แล้วนะเจ้าซึ่งมันก็จะมีข้อดีก็คือเวลาเรานำไปปลูกนะเจ้ามันก็จะได้ต้นกล้าที่ มีรากนะเจ้ามีรากที่สมบูรณ์เวลาเรานำไปปลูกในแปลงเปอร์เซ็นต์การตายก็จะน้อยนะเจ้า แล้วหลังจากที่เราสามารถ ผลิตต้นกล้าได้ อย่างที่เราตามใจชอบเราแล้วนะเจ้าก็คือวางแผนการปลูกก็ง่ายนะเจ้าเราจะปลูกหมอกใดเราก็ผลิตหมอกอันนะเจ้า มันโตแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใส่ในกระถาง หรือ ใส่ในวัสดุปลูกที่เรามีอยู่นะเจ้า